สวัสดีครับ นะครับพบกับบังริดอีกเช่นเคยเนาะ จาก Ridshare เนาะผม Ridshare Channel ครับ เข้ามาเล่นกันได้เนาะเดี๋ยวผมก็จะ เล่นวันนี้นะ stream เกมเหมือนเดิมครับเกมยูริเนาะ ยูริยูริสวัสดีนะครับ อืมเดี๋ยวสักครู่นึงเนาะ เอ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  เดี๋ยวเข้าเกมนิดนึงฮะ นะครับก่อนอื่นเลยนะเริ่มต้นนี้ผมต้อง ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์หลักเนาะ ก็คือ ก็คือนี่ฮะนี่ฮะเดี๋ยวสปอนเซอร์หลักเดี๋ยวให้ดูสปอนเซอร์หลักนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับสปอนเซอร์หลักเนาะก็คือจากเฮียโบ๊ทเนาะ บริษัทสกุลเมดนะครับเป็นระบบที่อำนวยความสะดวกให้กับคุณครูเนาะก็คือเป็นระบบที่ เอ่อช่วยเหลือนะครับ หรือว่าอำนวยเรียกว่าอะไรก็มีแอปมีระบบเดินแบบว่านักเรียนเดินผ่านปุ๊บก็มีการลงเวลาให้อะไรเงี้ยครับก็คือเป็นระบบโรงเรียนนั่นเองเนาะ ถ้าหากใครสนใจก็สามารถเข้าไปติดต่อกันได้นะครับ ก็คือนี่ที่ผมพูดก็เพราะว่าเขานะฮะสปอนเซอร์นะครับเอลโน้ตบุ๊ก เอ็ม เอส ไอ นะครับแล้วก็ไมค์ตัวนี้ฮะ นะครับให้ผมได้มีโอกาสได้ stream เนาะโอเคครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมต่อเนาะ สักครู่นะกดเข้าเกมนี่นะฮะ ไปเลย วันนี้รีบมากเลยฮะเมื่อกี้มาเกือบหนึ่งทุ่มครับ มาเกือบหนึ่งทุ่มเลย เนี่ยฮะกดเข้า เปลี่ยนฉากปุ๊บก็ไปเลยครับเอาไม่ไป โอเคกำลังโหลดฮะ โอเคเดี๋ยวขอเช็คดูใน ใน YouTube นะครับนิดนึงฮะนี่ยังไม่ได้กินอะไรทานอะไรเลยนะฮะ รีบมาซะก่อนนะ รีบมาจัดก่อนเดี๋ยวเผื่อว่าจะเลทเวลาไปเยอะนะครับ โอเคเข้าเกมนะฮะผมชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้ไม่ทันดู น่าจะ Ridshare เนาะ
YouTube นะครับนิดนึงฮะนี่ยังไม่ได้
อ๋อสวัสดีครับคุณโอนิสุกะสวัสดีครับ
รีบมา
สวัสดีครับคุณโอนิสุกะหรือว่า ที เอช โอ ใช่ไหมครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ นะเข้ามาเล่นกันได้เนาะเข้ามาเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมสร้างห้องตั้งเอาไว้ก่อนเนาะไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาหรือเปล่า นะฮะผมตั้งห้องตั้งไว้ก่อน Ridshare Channel ฮะ
สวัสดีครับคุณโอนิสกะสวัสดีครับ
ไม่รู้ว่าเสียงเป็นไงบ้างเนาะ
โอนิสกะหรือว่า ที เอช โอ
ไม่รู้ว่าเสียงเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมตั้งห้องสร้างห้องรอไว้ก่อนฮะ อืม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  ด้านนี้ด้วยฮะ ด้านนี้ดีกว่าครับ นะครับเดี๋ยวผมยังโปรโมทอีกเช่นเคยเนาะก็คือวันนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละครับจะมีการจัดเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมเขียนกติกาแล้วนะคือผมจะเปิดรับสมัครการจัดแข่งก็คือการแข่ง ลีกนะครับแบบทีมนะครับทีมสามเนาะ ก็คือสามารถส่งรายชื่อมาได้สี่ท่านนะครับในหนึ่งทีมนะครับคือเขียนกติกาอะไรไว้เรียบหมดแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้พิมพ์ลงนะครับ คือวันนี้ยุ่งมากครับติดงานติดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะยุ่งมากครับวันนี้ สวัสดีครับมาชมดึกๆอาจจะมาแจมด้วยครับ อ๋อสวัสดีครับคุณเบนซ่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้ครับแต่ว่าผมปกติผมจะไม่ค่อยดึกเนาะเพราะว่า เพราะว่าโอ้โหผมผมเออเรียกว่าไงครับ เออพอดีว่ามีครอบครัวด้วย <laughs> ดึกไม่ได้ครับคุณพันธุ์เขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ นะฮะก็ได้ประมาณ สามสี่ ทุ่มเต็มที่เนาะ นะฮะ คุณพันธุ์เขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะครับอีกอย่างคือ งานล้นตัวด้วยครับนี่นี่ชุดทำงานเลยครับนี่นี่ผมเพิ่งกลับมาจากทำงานเลยเนี่ย นี่เพิ่งกลับมาจากทำงานปุ๊บแล้วเมื่อกี้ก็ไปซื้อของนิดนึงฮะแล้วก็เนี่ยฮะมี ของกินตั้งอยู่บนโต๊ะเลยฮะยังไม่ทันได้กินเนาะรีบรีบครับกลัวเพื่อนๆนะฮะคนที่เขาคอยนะ กลัวจะเลทเวลานะครับ อ่ะนี้ผมไปทำแบบระบบโดเนทมาเนาะเผื่อว่าใครอยากสนับสนุนเนาะผมรับหมดนะครับเพราะว่าต้องการเอ่อสปอนเซอร์นะครับที่จะมาช่วยนะครับ เอ่อในการดำเนินการแข่งขันเนาะ นี่ผมทำคนเดียวตอนนี้โอ้โหวุ่นมากเลยฮะ คือพอดีติด คือพอดีผมก็ทำงานหลักแล้วก็เลิกก็เกือบเกือบค่ำแล้วเนาะ แล้วก็เอ่ออยากมา stream ไลฟ์สดเนาะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องตั้งชื่ออีกชื่อดีกว่าครับชื่อนี้รู้สึกว่าคนไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมตั้งเป็น ที เอช ดีกว่า ที เอช ซี ซี ที เอช มาเล่นได้นะ ซี ซี ที เอช Pay for fun ครับ อ่าโอเคครับไม่มีรหัสผ่านเนาะ โอเคสร้างตั้งไว้ก่อน ครับไม่รู้ว่าใครจะมาเล่นบ้างเดี๋ยวก็สร้างตั้งไว้ก่อนครับ อ่ะด่านนี้ก็ได้ครับ สวัสดีครับคุณเบนซ่าเนาะเมื่อกี้แล้วก็สวัสดีครับคุณโอนิสุกะเนาะ ถ้าใครมันจะมาเล่นก็เข้ามาได้เลยนะ นะครับใครมาเล่นเข้ามาได้เลยเนาะ ผมเลือกทีมตั้งไว้ดีกว่าครับเดี๋ยวบางคนเลือกมั่งไม่เลือกมั่งเนาะ เอ๊ะ เลือกตำแหน่งให้ตัวเองด้วย โหดไปสิ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับ โอ้ครับโอเคครับคุณโอนิสุกะเข้ามาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาครับ เข้ามาเล่นกันครับ เล่นขำๆเนาะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรกันมากนะครับกำลังดิ no super weapon เอ่อ ถ้า no มันจะไม่สนุกเนาะ on on แล้วกันนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ on super เนาะ on on ซุปเนาะ คนไทยเปล่าวะ คนไทย ครับผมอ่ามี มีก็ถามว่าบีเบนคุณบีเบนสมายก็ถามว่าคนไทยเปล่า เปล่าวะ ผมว่า คนไทยครับผมนะฮะ ชมผมไม่ต้องคิดคิดมากนะคิดมากไม่ต้องเนาะสบายสบายครับ เออเมื่อตอนเที่ยงผมได้คุยกับคุณดัมมี่เนาะช่องคุณดัมมี่ว่าเออจะมาเล่นด้วยครับ เพราะเขาก็เพิ่ง stream เหมือนกัน ผมก็ stream มาเจ็ดแปดครั้งแล้วเขาก็เพิ่ง stream ได้สองครั้งเองเนาะว่าจะมาชวนเล่นด้วยเนาะ เอ ยังไม่ได้เข้าไปดูนะ โอเค นี่เขาเกิดตำแหน่งอะไรบ้างฮะตอนนี้ โอ้นี่ รู้สึก รู้สึกทีมเต็มหรือเปล่า no หยุด กินข้าวยังยังไม่กินข้าวเลยนะฮะ ยังไม่กินข้าวเลย โอ้ย อัพทีมคือทีมยังไงครับ ตอนนี้รู้สึกมา A เยอะฮะ มา A เยอะเราไป B ก็ได้ครับ เราไป B หกไปเลยฮะ โอเคแล้วก็เอาไปไหนฮะ เอาสรุปยังไงครับ อ่ะ นี่ A ไปครับ เอา A ฮะ ไปสามครับ อันนี้ไปห้าครับ โอเค ready ฮะ เอา super weapon off ก็ได้ครับ โอเค โอเค โอเคครับ ตามแฟนคลับเนาะเขาบอก off โอเค โอเค off super กัน โอเค ready ฮะ ready ฮะ lady and gentleman ฮะ หรือเปล่า ผมนี่เมื่อวานเนาะผมพลาดนิดนึงครับ ตรงที่ว่าผมไม่ได้ดูเนาะ ผมไม่ได้ดูว่าผมเกิดตำแหน่งยังไงครับ แล้วผมไปเกิดตรงนี้คนเดียวครับ แล้วก็เพื่อนอยู่ข้างล่าง อยู่ด้านขวาหมดเลย โอ้โห โดนยับเลยฮะ โดนตบยับเลย แตงโฮสลงพูด นี่กากมากครับอะไรฮะ โอเคครับ ready ครับคุณ อี โฟ อย่างเดียวนะ สวัสดีครับ คุณจินนาวงศ์นะ บุญสังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาครับ มาร่วมสนุกกันได้เนาะ เล่นขำๆครับ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ตามสไตล์บังริดเนาะ โอเคฮะ นี่ฮะ ยังไม่ได้ทานอะไรเลยครับ รีบนะฮะ รีบ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ นะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการแบบ late เวลานะครับ เราต้องทำหน้าที่ก่อนเนาะ เดี๋ยวจริงๆผมก็มีงานต้องมาทำอีกเนาะ แต่เดี๋ยวผมก็ค่อยไปกลับไปทำงานครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ พักผ่อนบ้างนะครับ ชีวิตเราอย่าทำให้มัน วุ่นวายนะครับ แต่ว่าต้องมีวินัยนิดนึง นะฮะหน้าที่รับผิดชอบก็ต้องมีนะครับหน้าที่ในส่วนของครอบครัวก็ต้องมีครับเหมือนบังริดเนี่ยบังริด ผมก็มีครอบครัวแล้วเนาะบอกไว้ตรงนี้ครับเผื่อใครจะจีบเนาะ ไม่ต้องจีบนะครับ มีภรรยาเรียบร้อยแล้วครับต้องเสียใจด้วยครับคนที่เล็งๆไว้เนาะ ที่บังริดกล้าพูดก็คือก็ธรรมดาครับคนมันหล่อเนาะผมหล่อน้อยกว่านั่นถ้าหล่อกว่าผมก็มีนั่นเด็กคนเดียวแล้วครับตอนนี้ <laughs> คำๆนะอย่าซีเรียส เล่นไปกินไปได้ครับโอเคครับไม่เป็นไรฮะเออแต่ว่ารู้สึกเหมือนคุณดาลิงนะครับดาลิงเอเลียสเนาะรู้สึกว่าเขาจะหลุดหรือเปล่าฮะ เห็นเขาไม่โหลดเลยฮะสรุปนี่หลุดหรือเปล่าฮะผมว่าน่ามีแนวโน้มน่าจะหลุดหรือเปล่าฮะเน็ตหลุดหรือเปล่าฮะ เอน่าจะเน็ตหลุดหรือเปล่าครับเนี่ย แต่คนอื่นออกหรือยังฮะ มีแนวโน้มน่าจะหลุดไปแล้วเนาะ มีแนวโน้มน่าจะหลุดไปแล้วเนี่ยผมต้องทำยังไงครับเนี่ย ผมพอเล่นได้เดี๋ยวเล่นไม่เก่งเนาะ พอเล่นได้เดี๋ยวเล่นไม่เก่งฮะ แต่รู้สึกเหมือนเขาจะหลุดไปแล้วผมต้องทำไงครับเนี่ย ดีกว่า เอดิเนต เอฟ ซี ไปฮะอ้าว ไม่เห็นไปเลยฮะ ต้องรออย่างเดียวใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โหเริ่มเกมก็หลุดไปแล้วครับ เริ่มเกมก็หลุดไปแล้วเนาะ โอ้ไม่ทันได้เล่นนะ โอ้โหเมื่อกี้สี่คนตอนนี้เหลือสองคนครับพอผมพูดว่าผมหล่อน้อยกว่าณเดชน์นิดนึงฮะโอ้โหเงียบเลยฮะจบเลยฮะ ผมทำยังไงครับเนี่ย ผมต้องกด alternate นี้เหรอ ต้องขนาดนี้เลยครับ ไม่งั้นน่าจะหลุดนานครับ โอเคออกมาจากเกมแล้วตอนนี้ฮะ เมื่อกี้คุณดาริงเอเลียสเนาะแกไม่อยู่แกหลุดหรือไงฮะไม่ทราบเหมือนกัน ค้างแล้วใช่ครับค้างแล้วครับเมื่อกี้โอ้ตอนนี้เหลือหนึ่งท่านครับโอ้โหสวัสดีคุณจินนาวงศ์นะครับยังไงก็ฝากกดกดไลค์นิดนึงครับผมกดไลค์นิดนึงฮะอืมเป็นกำลังใจให้แอดมินเนาะเป็นกำลังใจให้ให้ให้บังลิศนิดนึงครับเออนี่ยังมีค่าโรตุงโรตีอีกเนาะบังลิศต้องกินค่าโรตุงโรตีอีก ขออนุญาตนิดนึงฮะ งง ใช่ใช่โอเคไหมดาริงอืม ครับ เหมือนคุณดาริงจะหลุดหรือเปล่า โอเค ready ready ไหมครับ ready ไหม again again ฮะ again again ครับ again กดมาอีกรอบเนาะ อ๋อเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเออเลื่อนหาห้องปิงดีกว่าครับใช่ใช่ใช่ลืมเลยฮะนี่น่าจะเป็นคนไทยเยอะเนาะเดี๋ยวผมดูดูฮะดูหนึ่งหนึ่งข่าวหน่อยครับ หนึ่งข่าวใช่ครับคุณจินาวงศ์บอกว่าสร้างห้องใหม่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนี้ด้วยฮะนี่ครับปิงน้อยครับโอเคฮะ ready ฮะ ready ผมเลือก ping สามสิบแปดแล้วน่าจะน้อยแล้วเนาะโอเคครับไปฮะ ไปครับมาดูฮะอ๋อ มันยังติดหน้าด้วยเมื่อกี้ผมออกจากเกมนึงเลยเอ้ยออกจากเกมที่กด Alternate สี่นะ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับผมมาเล่นกันได้เนาะ มาเล่นกับบังริดได้เนาะเบาได้เบาครับ นะฮะเบาได้เบาเนาะ เจอกับบังริดถ้าเจอคนอื่นใส่ไม่ยั้งเลยนะครับแต่เวลาเจอกับบังริดเนี่ยรู้สึกคุณดาลิงมีปัญหาหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่โหลดอีกแล้วเนาะกับคุณ อ๋อคุณกุฟ คุณกอฟหรือคุณกุฟเนี่ยโหลดอยู่เนาะแต่ว่าคุณดาลิงเอลิสนี่ไม่โหลดเลยฮะ เอแกเน็ตมีปัญหาหรือเปล่าครับแต่เมื่อกี้ก็เห็นแกตอบไปตอบมาอยู่เนาะ อืม น่าจะต้อง เชิญแกออกก่อนนะฮะคิดว่าเนาะ ให้เขาไป ปรับทัศนะ ทัศนะ เน็ตเนาะ บางทีบางอาจจะพูดบางลิตอาจจะพูดเร็วไปนะเพราะว่า เพราะว่าเป็นคนตายกับเป็นคนตายเนาะคนตายแรงเร็วทางยี่อ่าผมว่าผมน่าจะต้องกด alternate นี่ฮะ ออกเกมไปก่อนครับอืมครับไม่งั้นน่าจะรอยาวๆครับ อืมคลิกจ้าผมขออภัยคุณดาริงเอเลียสด้วยเนาะคลิกก่อนครับผมโอเคออกจากห้องก่อนเนาะ ดูแล้วแกน่าจะเน็ตมีปัญหาหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเนาะ คือเมื่อกี้ผมกดเอ่อ alternate control แล้วก็ delete เนาะแล้วก็เลือกนะฮะ อะไรนะ in touch อะไรสักอย่างนึงครับเอาที่คลิกของเกมยูริฮะเลื่อนออกฮะ แล้วก็มันก็กลับมาสู่หน้านี้เช่นเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวรออีกท่านนึงฮะผมว่าคนอื่นยังไม่ทันได้ออกจากเกมเลยครับมั้งเนี่ย เวท โอ้โหดูแล้วทีมผมมีอุปสรรคตั้งแต่เริ่มต้นเลยฮะอย่างนี้ น่าจะมีปัญหานิดนึงฮะใครสามารถไม่ใช่ใครสามารถใครต้องการมาเล่นก็เข้ามาเล่นได้เนาะ นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็เออคนเก่งๆก็มาอยู่ทีมแอดหน่อยแล้วกันนะช่วยแอดหน่อย <laughs> ใช่ครับคุณจินวันคุณจินวงศ์บอกว่าคนใต้พูดเร็วใช่เลยครับพูดเร็วอย่างแรงคนใต้เนาะคนใต้พูดเร็วครับเหมือนเหมือนกับอะไรนะตอนเด็กๆที่ผมเคยได้ยินเนาะเวลาเขาเสียก็บอกว่าคนใต้นั้นเหลงเร็วใช่ไหมเหลงก็คือพูดเนาะแล้วส่วนคนเหนือจะพูด เออจะพูดเรียกว่าอะไรมีเป็นเป็นยันยันนิดนึงฮะอยาก พูดพูดแบบเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าก็ถามว่าไปไหนเจ้าอย่างเงี้ยแต่คนใต้บอกไปไหนไปไหนอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมดูครับคนใต้พูดหนึ่งวิแต่คนเหนือหรือ หรือคนที่อื่นก็จะพูดแบบสองสามวิอะไรเงี้ยแต่คนใต้พูดจบแล้วรู้เรื่องแล้วคนใต้จะเน้นแบบ ตัดคำครับคือตัดประโยคให้สั้นที่สุดนะฮะเพื่อแต่ว่าในการตัดประโยคนั้นน่ะก็ ฟังแล้วเข้าใจเนาะ เอรู้สึกหายไปหมดเลยฮะรู้สึกนี่ผมหรือผมเน็ตหลุดฮะ นี่เขาอยู่หรือเปล่าครับ อืม อะไรขึ้นครับเมื่อกี้อะไรขึ้นครับ เหมือนมีอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ เอ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรขึ้นครับแต่ผมไม่ได้เปิดอะไรไว้ด้วย อืม คลิกดาลิง ลิงก์แล้วครับเมื่อกี้คลิกดาลิงไปแล้วเนาะ โอเค wait a person ผมพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะอันนี้เป็นอุปสรรคมากเลยฮะนี่ถ้าผมพูดภาษาอังกฤษเป็นนี่บอกเลยฮะเดี๋ยวฟังนะฮะพูดภาษาอังกฤษ จบไหมฮะเป็นแล้วฮะเมื่อกี้เนาะ สองครั้งรวดเลยฮะ เปิดเกมมาวันนี้ไม่ดีเลยครับ สองครั้งรวดครับแล้วนี่ผมจะไปดูยังไงครับเมื่อกี้เขา เขาอะไรยังไงฮะ เขาน่าจะกด ไลค์หรือเปล่าครับฝากกดไลค์หน่อยครับสี่ท่านเลยครับโอ้โหเข้ามานะครับเมื่อกี้ผมไปกดคนเดียวเลยครับมันขึ้นเลขหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าถ้าคนอื่นหรือว่าเขากดกันแล้วครับเดี๋ยวผมเข้ามาดูใหม่อีกรอบนึงฮะ เผื่อบางทีกดไปแล้วครับแล้วก็เมื่อกี้ค้างอะไรเงี้ย ใช่ครับคนใต้พูดเร็วเนาะอ้าโอเคครับกดไลค์สามนะครับรวมผมด้วยเนาะผมกดไปเมื่อกี้ <laughs> unlock ห้องอ๋ออ๋อโอเคโอเคอ๋อโอเคใช่ใช่ผม unlock ห้องดีกว่าโอเค โอเค thank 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 you ครับขอบคุณคุณบาเบนสมายครับโอ้อ๋อแล้วก็ขอบคุณคุณ อีโฟด้วยเนาะบอกว่าเมื่อกี้ล็อกห้องใช่ใช่ครับลืมฮะโทษขออภัยด้วยครับ ลืมดูครับเอ้าหลุดกาบูมเฉยเลยครับ อยู่ๆหลุดเฉยเลยครับ อ๋อสวัสดีครับคุณตู่ออฟไทยมาชมด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหแต่ผมหลุดครับเมื่อกี้ อ้าวนี่หลุดออกจากเกมเฉยเลยฮะ งงฮะ อ้าวงงงงงงไปสิคุณตู่ออฟไทยมาเล่นกันได้นะครับมาเล่นกันได้เนาะมาเล่นกันได้ครับมาเล่นกันได้เนาะ มาช่วยฝึกผมหน่อยก็ได้ครับมา train หน่อยก็ได้ครับทำยังไงครับให้เข้าชิงฮะทำยังไงให้เข้าชิงครับถึงแม้ว่าไม่ได้ที่หนึ่งแต่ก็เข้าชิงเนาะถือว่าสุดยอดครับคุณตู่เก่งมากครับเก่งมากครับขอชื่นชมเนาะโอเคผมเข้าใหม่ครับเข้าใหม่ครับต้องรีบสร้างห้องครับเมื่อกี้โอ้โหคนอุตส่าห์เข้าไปอยู่ๆผมก็หลุดเฉยเลยครับเมื่อกี้งงมากฮะ เอ่อดูช่องผมถ้า เอ่อต้องต้องเหนื่อยฟังนิดนึงครับผมปกติก็ถ้ามีคนเยอะๆก็ไม่ค่อยพูดหรอกแต่พอคนน้อยปุ๊บพูดมากฮะ <laughs> ซี เอส only อืม ซี ซี อะไรนะ P for fun ฮะ อ่ามาครับมาครับเอาใหม่ครับเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นหลุดหรือเปล่านะแต่ผมหลุดเนาะอยู่ๆมันขึ้นกระบูมขึ้นมาเฉยเลยครับ โอ้โหดูแล้ววันนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับเนี่ย โอ้โหผ่านไปเกือบยี่สิบเอ้ยยี่สิบนาทีไปแล้วนี่ ยังไม่ทันได้เล่นเลยครับงงตัวเองเหมือนกันฮะ มาครับมาครับเข้ามาครับไหนนะฮะไหนนะฮะ ไหนนะดันไหนนะครับเมื่อกี้อ้าว ผมหาดันไม่เจอครับ เอ๊ไหนนะครับนี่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 มามามาดันนี้ดันนี้ครับเดี๋ยวอีรักไปก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่รู้ครับว่าว่าเราจะ เล่นหรือยังไงฮะ ตำแหน่งสามครับ อ่ะอ๋อแรกอยู่หลังเอ้าเขามาสี่เหรอเอาทำไมมาสามเหมือนกันล่ะ อ่ะฮะไปฮะ โอ้โห ต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าใครที่เมื่อกี้น่าจะเล่นแล้วอยู่ๆหลุดนะครับเมื่อกี้ผมหลุดเนาะ คุณจินนาวงศ์บอกว่า คุณจินนาวงศ์บุญสังบอกว่าคุณตู่ออฟไทยมาชมด้วยเนาะคุณตู่ออฟไทยมาช่วยเล่นหน่อยฮะมาช่วยเล่นหน่อยครับ มาเล่นขำๆกันหน่อยครับ โอ้เมื่อกี้คุณโอนิสกะน่าจะอยู่ทีมเดียวกันนะฮะได้อยู่ทีมเดียวกันก่อนครับคนนี้คนนี้คนนี้ตัวเต็งเก่งฮะเก่งฮะเห็นไหมฮะ แอดนี่เก่งนะฮะพอใครเก่งปุ๊บแอดชวนเข้าทีมหมดเลยครับนี่เป็นไงฮะบอกเลย ถ้าไม่โหดจริงทำไม่ได้ <laughs> นี่ผมต้องให้คุณตู่มาอยู่ทีมผมนะเพราะว่าคุณตู่มีอำนาจสั่งได้หมดครับ <laughs> Ready ฮะ ready ฮะ อ่าคุณคุณโอนิสกะนี่เล่นเก่งนะ ใครเล่นเก่งบอกได้เลยครับผมจับอยู่ทีมผมหมดนะฮะเพราะว่าผมเล่นไม่เก่งนะฮะช่วยแบกผมด้วย นะครับ อ่ะได้เล่นสักทีหรือเปล่าครับรอบนี้ต้องดูเนาะต้องดูครับต้องดูรอบนี้ go go เขาบอก go go ครับคุณใจใจบอกว่า go go ต้องรอกดนะฮะ คนโนเกียซาก้านี่น่าจะเป็นคนใต้เอ้ยไม่ใช่น่าจะเป็นคนประเทศไทยหมดเลยนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าอืมโอเคยี่สิบสามจัดไป ready ครับ ready lady and gentleman ฮะ นะครับเดี๋ยวบังริดจะออกโรงครับรอบนี้ฮะดูครับเป็นไงฮะ บี สี่ ใช่ไหม เอ สี่ ด้วยใช่ไหมโอเค โอเคผมอยู่ใกล้กับคุณโอนิสุกะเดี๋ยวเขาแบกผมฮะเขาต้องแบกผมนะ สวัสดีครับคุณโกสกุลรัตนมณีครับแวะมาทักทายครับผมสวัสดีครับอ๋อนี่คือคุณตู่ใช่ไหมฮะใช่ไหมครับ ใช่ปะไม่รู้ว่าไม่รู้ใช่หรือเปล่าทำไมคุณโนเกียซาซากาถึงไม่อ๋อโอเคกดเลยครับไปครับ ชุบ โอเคอ๋อนี่อะไร Discord Discord เมื่อวานผมไปเล่นอะไรนะกับไปไปหา contact นะครับไปหาแก๊ง ดับเบิลยู ดี ครับ ไปหาแก๊ง ดับเบิลยู ดี ปุ๊บ แล้วเขาแล้วผมก็เอ่อพิมพ์ภาษาอังกฤษในนี้ไม่เป็นฮะบอกตรงๆเลยเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะเรียนกี่ครั้งกี่ครั้งก็นะฮะมีเกรดมีสี่นะมีผมก็ได้เกรดสี่เหมือนกันครับเกรดสี่เอ่อนับ